สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกันที่สวนอีกแล้วนะครับ สวนเกษตรพึ่งตนเองนะครับ แต่ตอนนี้ยังพึ่งตนเองไม่ได้นะครับ เพราะว่ายังไม่ได้ลงต้นไม้อะไรเยอะ อีกอย่างที่ลงไปก็ ตายไปเยอะนะครับ ด้วยสาเหตุ หลายปัจจัยนะครับ หลักๆก็มาจากอากาศร้อน ที่เหลือก็มีเหลือนิดหน่อยครับ พอได้ชมกันนะครับ มาดูที่ว่าต้นไหนเหมาะสำหรับการ ดูแลน้อยครับ มีเวลาดูแลน้อย สัปดาห์ละครั้ง ต้นไหนอยู่ได้ อันนี้เป็น ผักหมนะครับ ผักหม น่าอยู่ได้นะครับผักหม อันนี้ยังเขียวอยู่ครับ มาสัปดาห์ละวันนะครับ มาดู อย่างพวกต้น นี้ครับ นี่ก็ต้นผักหมนะครับ นี่นะครับ นี้พวก ตระกูลส้มนะครับ ตระกูลส้มพวกมะนาว พวกนี้ก็น่าจะอยู่ได้ รดน้ำน้อยครับ สัปดาห์ละวัน พวกนี้ส้มมะนาวมะกรูดน่าจะอยู่ได้นะครับ พวกผักมะเขือเทศ ก็พอได้นะครับมะเขือเทศแต่ไม่ค่อยโตนะครับ สงสัย ดิน ไม่ค่อยมีปุ๋ยครับ ใส่ปุ๋ยน้อยครับ เดี๋ยวต้องเพิ่มปุ๋ยครับ เพราะดินแถวนี้เป็นดินทรายนะครับ ไม่ค่อยมี สารอาหารเท่าไหร่ ต้นทนแรงนี้ต้นแก้วมังกรอยู่ได้นะครับ ต้นแก้วมังกรเหมาะมากครับ ตอนนี้จะเริ่มใส่ปุ๋ยแล้วครับ อันนี้แก้วมังกรพออยู่ได้นะครับ สำหรับ ปลูกในช่วง หน้าแล้งนะครับ ฤดูร้อน อยู่ได้ นี่มาดูต้นขนุนกันครับ ขนุนปลูกใหม่ๆ ใบจะร่วงนะครับ แต่ตอนนี้เริ่มแทงยอดออกมาแล้ว ก็อยู่ได้ครับ ดูแลไม่ยากครับขนุน อันนี้น่าจะไปได้นะครับ รดน้ำ สัปดาห์ละวันนี้ไปได้ครับ อยู่ได้ ตอนนี้ก็ยังไม่ลงอะไรเยอะนะครับ รอใกล้ๆฤดูฝนก่อนนะครับ ช่วงนี้ก็ปรับที่ปรับทางเรียบร้อยแล้ว รอ ประมาณพฤษภามิถุนายนนะครับ ก็จะเริ่มลงต้นไม้เยอะๆครับ นี่ครับมาดูต้นฝรั่งนะครับ ฝรั่งทีแรกก็คิดว่าจะโต แต่เดี๋ยวนี้ไม่โตนะครับ ไม่รู้สาเหตุอะไรนะครับ สาเหตุจาก น่าจะปุ๋ยไม่พอหรือ น้ำน้อยเกินไปไม่แน่ใจครับ แต่ว่ารอดอยู่นะครับ น่าจะรอดไปถึงหน้าฝน มาดูต้น ที่ไม่โตสักทีนะครับ ต้นนี้ ปกติแล้วพวกมันเทศมันอะไรมันไม่ชอบน้ำนะครับเขาบอกว่ารดน้ำน้อยๆมันดูตัว ทำไมไม่โตครับ สงสัยจะ ปุ๋ยไม่พอหรือเปล่าไม่รู้นะครับอันนี้ต้อง รอดูต่อไปศึกษาไปเรื่อยนะครับ ก็ฝึกทำไปเรื่อย ตอนนี้ก็ ยังไม่ลงอะไรเยอะครับ เดี๋ยวรอจังหวะโอกาสเหมาะๆก่อนนะครับอันนี้ พวกฟักทอง ก็พอได้นะครับฟักทอง อันนี้แตงโม อันนี้ แมลงเยอะครับแตงโม แมลงเยอะ แต่ก็อยู่ได้นะครับแต่แมลงเยอะ ตาย ไม่ค่อยติดลูกเท่าไหร่ครับแมลงเจาะกินหมด อันนี้มีติดอยู่ลูกหนึ่งครับอันนี้ นี่ครับ ต้องเอานี้คุมไว้ ป้องกันกานะครับกากินเขาบอกกากิน นี่ดูลูกแล้ว น่าจะแก่แล้ว เสียดายครับวันนี้ไม่ได้เอามีดมา คงต้องเด็ดไป ผ่าที่บ้านไม่ได้ผ่าให้ดูนะครับ อันนี้น่าจะได้แล้วนะครับ น่าจะโอเคแล้ว เสียงอันนี้ วัดดวงครับวัดดวง เก็บไว้นานเดี๋ยวกามากินครับ วันนี้ก็ปรับที่ข้างบนเสร็จแล้วก็จะ เริ่มหาต้นไม้มาลงแล้วครับ เดี๋ยวไปดูสระที่ขุดไว้ก่อนนะครับ ใส่น้ำจะแห้งครับ ทำไปเรื่อยๆนะครับไม่ได้เร่งรีบ แต่ว่า พอเข้าหน้าฝนนี่จะต้องลงต้นไม้ เพราะช่วงนี้ลงไม่ได้ครับอันตราย เดี๋ยวน้ำไม่พอเดี๋ยวตายหมด นี่นะครับสระที่ขุดไว้ จะต้องขุดอีกนะครับอันนี้ยังไม่เสร็จครับ น้ำเริ่มแห้งแล้วนะครับ แต่น้ำใส อันนี้บรรยากาศรอบๆนะครับ อากาศหน้าฝนนี้กะจะลงให้เต็มนะครับ ลงให้เยอะที่สุดแล้วครับ ตอนนี้ก็เตรียมพันไม้ไว้อยู่ครับ แต่หาเวลา รอเวลาครับ รอเวลา แต่หน้าแล้งนี่แก้วมังกรน่าปลูกมากครับ แก้วมังกร อยู่ได้นะครับ แก้วมังกร ทนได้ เอาละครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ คลิปสั้นๆนะครับ โอกาสหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ